สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยครูน็อปและครูโอนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ ดินสอ ยางลบ แล้วก็ดินสอสีค่ะ คุณครูขออธิบายและสรุปคร่าวๆนะคะ เรื่องคำประวิสรรชนีย์เนี่ย หลายๆคนคงจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้คือสระอะ แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าเขามีอีกหนึ่งชื่อนะคะ ก็คือชื่อว่าวิสัญชนีย์ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ ประก็คือการเอาใส่เอามาเติมใช่ไหมคะ คำที่ประวิสรรชนีย์จะต้องออกเสียงอะเต็มเสียงเลยค่ะ แล้วก็มีรูปสระอะตัวน่ารักน่ารักของเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่ด้วยนะคะ แต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่เห็นรูปสระอะอยู่ แต่เขาก็จะออกเสียงอะนะคะ แต่ออกเพียงแค่ครึ่งเสียงหรือกึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ โดยที่อักษรนำสองพยางค์เนี่ยสามารถเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ได้นะคะ เริ่มที่แบบฝึกหัดข้อแรกนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนี่เลยค่ะ คุณครูให้นักเรียนอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบมาตรงแถวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลงวันที่ด้วยนะคะ หน้านี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ เก็บไว้ส่งวันเปิดเรียนค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยอ่านบทร้อยกรองนี้นะคะ แล้วก็นำคำที่ประวิสรรชนีย์ อ่า ประวิสรรชนีย์ก็คือจะต้องมีสระอะอยู่นั่นเองค่ะ ไปเติมลงในดอกไม้ข้างล่างนะคะ บทร้อยกรองก็คือการเขียนรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะมีฉันทลักษณ์บังคับอยู่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนแต่งในป สี่ ค่ะ ครูจะขออ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ แล้วเรามาหาคำที่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ ประภา ปลูกมะนาว อีกมะพร้าว มะไฟหวาน มะม่วง หิมพานต์ มะกอกบ้าน มะขามเทศ มะลิ กระดังงา ดอกชบา การะเกด ปะหนัน ดอกจันเทศ กระบองเพชร ทานตะวัน คำประวิสรรชนีย์ มีรูปอะ เฝ้าแข็งขัน ออกเสียงอะ ครบครัน เขียนคำนั้นให้ถูกเอ่ย ทีนี้เรามาหาคำที่ประวิสรรชนีย์กันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ ประภา แล้วก็มะนาว มะพร้าว มะไฟ มะม่วง มะกอก มะขาม มะลิ กระดังงา การะเกด ปะหนัน กระบองเพชร แล้วสุดท้ายก็เป็นทานตะวันค่ะ ทั้งหมดกี่คำคะนักเรียน สิบสาม คำใช่ไหมคะ เรานำคำเหล่านี้มาเติมลงไปในดอกไม้กันดีกว่าค่ะ ประภา มะนาว มะพร้าว มะไฟ มะม่วง กระดังงา การะเกด มะกอก มะขาม มะลิ ปะหนัน กระบองเพชร สุดท้ายก็คือทานตะวันค่ะ มีทั้งหมดกี่คำคะ สิบสาม ใช่ไหมเอ่ย มาต่อกันที่ข้อสามเลยดีกว่าค่ะ ข้อสามนะคะ จะเป็น ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพลงในตารางที่กำหนดแล้วอ่านคำนะคะ ก็คือเขามีคำ เขามีรูปภาพให้แล้วนักเรียนเนี่ยนำรูปภาพเหล่านั้นมาเขียนนะคะ ให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ ก็คือวิธีการเล่นแบบนี้จะเรียกว่าอักษรไขว้ค่ะ ก็คือไขว้กันไปไขว้กันมาโดยที่ใช้ตัวอักษรเดียวกันนะคะ รูปแรกเลยค่ะ มะละกอค่ะ นี่มะละกอเขียนลงไปเลยค่ะ ตัวอักษรละหนึ่งช่องนะคะ นักเรียนสระอะก็หนึ่งช่องนะ นอกจากสระบนสระล่างหรือวรรณยุกต์นะคะ จะเขียนอยู่ในช่องรวมกันนะคะ อ่ะดูเลยค่ะ มะ ละ กอ นี่ไงคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ส่วนข้อที่สองก็เป็นมะลินะคะ มะลิ อันนี้เป็นแนวนอนค่ะ มะลิแน่นอนนะคะ เติมมอม้าเลยค่ะ แล้วก็ลอลิงสระอิ เป็นไงคะ ใช้สระอะร่วมกันใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ เห็นรูปภาพนี้แล้วนึกถึงอะไร มะขามค่ะ นี่ ต่อไปข้อสี่มีมอม้ามาให้แล้วอ่ะ เป็นอะไรดีคะ มะม่วง เห็นไหมคะ นี่เลย ไม้เอกอยู่ช่องเดียวกันกับมอม้าเลยนะคะ ต่อมามาดูข้อห้ากันดีกว่าค่ะ ข้อห้าเรียกว่าอะไรดีคะ ให้ช่องมาสี่ช่อง กะลา เป็นยังไงคะ ง่ายไหมเอ่ย ต่อมาข้อหกค่ะ เป็นกระทะนะคะ เคยบอกไปแล้วว่ากระทะจะต้องมีรอเรือด้วยนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ เป็นทะเล เพราะเขามีสระอะมาให้แล้ว ก็เติมแค่ทอทหาร สระเอ และลอลิงค่ะ ข้อแปดแน่นอนอยู่แล้ว เป็นขอ ย่อ อะ ขยะ ใช่ไหมคะ ส่วนข้อเก้าค่ะ เป็นอะไรคะ ออกมาจากมะพร้าว คั้นมาจากมะพร้าวเลย ก็คือกะทินั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะใช้สระอะเหมือนกันนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ สระอะ มาที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาให้นักเรียนเขียนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพแล้วอ่านคำนะคะ อ่า รูปแรกนะคะ เป็นอะไรคะ ชฎาใช่ไหมคะ อ่า ชฎา ดอชฎา แค่นี้นะคะ ไม่มีอยากอะไรเพิ่มนะคะ ไม่งั้นจะเป็นตอประตักนะ สวยๆใส่ชุดขาวเป็นอะไรคะ พยาบาล นี่เลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ คนที่ต้องออกรบนะคะ มีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองก็คือทหารค่ะ สุดท้าย อ้อ ขอโทษค่ะ ยังไม่สุดท้าย อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นก้อนสีขาวๆในห้องน้ำ สบู่นั่นเองค่ะ สบอู สบู่ไม่เอกสบู่นะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นหญิงค่ะ ที่มีอายุมากๆ คนที่มีอายุมากๆ เราจะเรียกว่าชรานะคะ ชรออา ชรานะคะ คำเหล่านี้มีพยางค์หน้าออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงอะนั่นเองค่ะ แต่ออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อห้า เขาให้นักเรียนเลือกคำมาเติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ ก็เขาก็จะมีอย่างเช่นคำนี้นะคะ คุณอานำมะม่วงหลายฉลอมมาฝากญาตินะคะ เราก็จะเลือก อ๋อ ขอโทษทีค่ะ เราก็จะเลือกฉลอมที่ถูกต้องมาเขียนนะคะ อันแรกค่ะ ฉลอม แบบนี้เลยค่ะ ฉลอม ข้อที่สอง กะลาสีนำเรือแล่นเข้าฝั่งนะคะ ก็คือคนขับเรือนั่นเองค่ะ กะลาสีเขียนตรงตัวเลยค่ะ กะลาสีค่ะ ต่อมามดตะนอยนะคะ เป็นมดชนิดหนึ่งนะคะ กัดเจ็บอยู่นะคะ อ่า ขอโทษทีค่ะ น้องถูกมด ตะนอยต่อยที่เท้านะคะ ตะนอยเขียนตะเต็มเสียงนะคะ มีสระอะด้วย นอ อย นอยนะคะ ต่อมาดอกพยอมเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมค่ะ พยอมนะคะ ใช้สระอะด้วยเลยค่ะ พยอม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมชมงาน สะดวกมีสระอะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ มานะกำลังขมักเขม้นกับการปั้นดินเหนียวนะคะ ใช้อะไรดี อ่า ใช้นี้เลยค่ะ ขมักเขม้น อ่า ทันไหมคะ ต่อมาข้อหก อันนี้เหมือนทุกครั้งทุกแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเลย ให้นักเรียนเลือกคำในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือมีสระอะก็ได้หรือไม่มีสระอะก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็นประวิสรรชนีย์ก็ได้ หรือไม่ประวิสรรชนีย์ก็ได้ เลือกมาแค่ห้าคำแล้วมาเขียนคำละสองครั้งนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็คือเต็มเส้นนี้เลยนะคะ เขียนให้สวยงามเนาะ เรามาดูบันทึกสรุปความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ คำที่มีเสียงอะนะคะ เรียกว่าคำที่ ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ก็จะมีรูปสระอะนั่นเองค่ะ แล้วก็จะออกเสียง เสียงคำว่าอะนะคะ เต็มเสียงเลยค่ะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็จะไม่มีรูปสระอะ และออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง กึ่งก็คือครึ่งนะคะ ไม่เต็มเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ การบ้านก็คือสองหน้านั่นเองค่ะ หน้า หกสิบแปด และ หกสิบเก้า บทเรียนนี้นะคะ นักเรียนถ่ายแค่สองหน้านี้ส่งครูนะคะ อย่าลืม เขียนชื่อและนามสกุล ชั้น และก็เลขที่ด้วยนะคะ ครูจะแอบเฉลยหนึ่งข้อก่อนนะคะ อ่า อีกเก้าข้อค่อยไปทำเองเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสรรชนีย์ คำที่ประวิสรรชนีย์ มีลักษณะยังไงรู้ไหมคะ เรา คำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ย ใช่คำที่ออกเสียงอะพยางค์หน้าไหมคะ ตืดตืดไม่ใช่นะคะ คำที่ออกเสียงอะเฉพาะพยางค์หลังหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าประวิสรรชนีย์นะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงหรือเปล่าคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ ก็ออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ ส่วนคำที่ปะวิสัญชนีก็คือออกเสียงอะเต็มเสียงข้อนี้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตอบข้อนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูนอบกับครูโอนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านกันนะคะ